นำเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบว่าบริเวณการจัดงานเราจัดอยู่บริเวณสองถนนนะครับคือเส้นเส้น
นะคะ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นเวทีอุปรากรจีนนะคะที่
สำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ
อนุญาตบอกสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์นะคะความเป็นมงคลให้กับปีใหม่ของคนจีนค่ะ
สักครู่นะครับ ใช่แล้วนะครับ
เรียนเชิญนะคะกับท่านประธานในพิธีค่ะท่านชูชาติหาญสวัสดิ์ค่ะท่านนายกนะคะเอ่อท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ครับผมคราวนี้นะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง
การเลยกับการเปิดตัวอันเหนือระดับชั้นของอัลต้า ว่าโคตรเลยบอกไว้ก่อน เรียกว่าพาให้เล่นแล้วก็หลอก ถูกต้องนะเรียกว่าท้าให้ลูกค้าทุกท่านเลยที่สนใจเรื่องราวของการท่องโลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตครับ ถูกต้องครับ